แปลกไหมเราทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกัน ต่างผิวพรรณรูปร่างหน้าตา
เกลียดชอบใครมุมมองต่างกันเป็นธรรมดา คิดและทำต่างกันไป จะเก่งหรือดีมั่งมียากจนไม่สำคัญ อยู่ร่วมกันก็ต้องเปิดใจ มีปัญหาก็ต้องปรึกษากันไป ใช้หัวใจเรานำทาง ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง
ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวม
เฮ้ยเก่ง อย่าเพิ่งเล่นเกมดิวะ ไปลงสนามก่อน
ไม่ได้เล่นเกม มาดูคลิปนี้ดิ ยอดกดไลค์เป็นแสนเลย โรงเรียนเราดังใหญ่แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามเพจตามหาจ้อย วันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตข่าวล่าสุดนะ เป็นข่าวดีที่คนเนี่ยคงเห็นทางทีวีไปแล้ว ตอนนี้จ้อยเพื่อนของเราเนี่ยถูกช่วยเหลือจนกลับมาหาแม่จิตได้แล้ว เย้
นี่มันเพจตามหาจ้อย Finding Joy นี่หว่า
คนในชุมชนอ่ะ พากันดีใจมากเลยนะ โดยเฉพาะนะจิต ลุงทองบอกว่าแกแทบเป็นลมเลย ตอนที่เจ้าหน้าที่พาจ้อยมาส่ง ดีมากที่จ้อยไม่ได้เป็นไร แค่อ่อนเพลียและยังตกใจอยู่
เก่งนักสืบสายรุ้งดีใจมากๆเลย ที่จ้อยกลับมาอย่างปลอดภัย ถ้าจ้อยสบายดีและกลับมาเรียนได้แล้ว เราจะสัมภาษณ์จ้อยมาลงในเพจอีกนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยสำหรับกำลังใจที่คอยส่งให้พวกเราตลอดเวลา วันนี้เราไปแล้วนะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีจ้า
ป้าคะ เดี๋ยวป้าเปิดประตูออกมาอีกทีนะคะ แล้วก็โพสท่าสวยๆอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะขอซ้อมทีนึงนะ
ได้อะ ค่ะทำเหมือนเผลอๆนะคะป้าสวยๆนะคะ
โอเคโอเคโอเค อย่างนี้นะ
เลยค่ะ
อ่า
อุ๊ยสวยมากค่ะ
สวยสวยจริง
หืมสวยมากเลยค่ะป้า ทำเหมือนเผลอๆหน่อยค่ะ
โอ้โห สวยมากเลยจ้ะบอสเวนเอาพ้นหน่อยพ้นหน่อย มาโอ้สวยเวอร์อูมงลงแล้วเนี่ย เออ น้องๆครับ อันนี้เดินกันทั่วถึงยังครับเนี่ย
อ๋อพวกผมอะเข้าไปดูที่วัดแล้วก็มัสยิดมานะครับ ข้างในนี่คือสวยมากจริงๆพี่ ผมมาตามรอยมาจากเพจ Finding Joy อะครับ พี่มีตรงไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
โอ้โห มีแน่นอนครับ น้องๆสนใจแบบอยากทำงานฝีมือไหมที่ขึ้นชื่อชุมชนเราแบบทำขนมอะไรแบบเนี้ย
เอ๊ะพี่สนใจเลยพี่
สนใจไหม
สนใจค่ะ
โอเค นั่นตามพี่ไปเลย เดี๋ยวพี่พาไปชุมชนเทพาลัยอยู่ใกล้ๆโรงเรียนกรุงเทพเทพาลัยนี่เอง ตามพี่มาเลย
ไอ้เต้
เนี่ยครับคุณธานีพอโรงเรียนเนี่ยเปิดพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองก็ได้ที่ทำงานเรื่องของหัตถศิลป์ดั้งเดิม
ครับ
แล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับนักท่องเที่ยวได้ด้วยครับ
ผมชื่นชมความคิดผอมากเลยนะครับ
ความจริงก็ไม่ได้เป็นความคิดของผมคนเดียวหรอก ก็ได้โซเชียล media ของแก๊งนักสืบสายรุ้ง
อืม
แล้วก็รวมทั้งความร่วมมือของชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ
ผอน่าจะพอทราบว่าที่ผ่านมาในโครงการของผมก็ ค่อนข้างมีปัญหากับชุมชนมากเหมือนกันครับ พอเห็นอย่างนี้แล้วผมเองก็อยากจะแก้ไขความบาดหมางต่างๆให้มันดีขึ้นนะครับ
เอาอย่างนี้ไหมครับ คุณธานี
ครับ
เปิดพื้นที่ shopping mall เฮเว่นเนี่ยให้กลายไปเป็นพื้นที่ขายของและให้ชาวบ้านชาวช่องเขามีโอกาสในการขายของเนี่ยจะเป็นการเริ่มสร้างสัมพันธภาพที่ดีเลยนะครับ
แหมผอผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับกล่าวว่า จะไม่เก็บค่าเช่าเลย
อืม
จนกว่าชาวบ้านเขาจะได้กำไรกำไรมากขึ้นแล้วเราค่อยมาคุยเรื่องนั้นกันก็อย่างได้นะครับ
ครับ เยี่ยมเลยครับแต่ผมว่านะถ้าปีแรกยิ่งฟรีไปเลยเนี่ยนะจะได้ทั้ง brand awareness และ ซี เอส อาร์ ด้วย คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ
ฟรีเลยเหรอ
ว่าไงนะครับ
เออ <laughs> เปล่าครับเปล่าครับ ก็เอาเป็นว่า ผมเห็นด้วยกับความคิดผอทุกอย่างเลยครับ
อืมเยี่ยมเลยครับ อ่า
แต่ตอนนี้ ผมได้กลิ่นหอมอะไรก็ไม่ทราบ
น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า
ขอลองได้ครับ
อ่าลองดูลองดูเชิญฮะอันนี้ก็ใช้ใบเตย
ได้กลิ่นหอม
อ่า
พ่อทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ้าว
ผมนึกว่าพ่อนอนอยู่ซะอีก
ไหนบอกว่าจะมาตอนเย็นๆไง พ่อก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ พอดีว่ามีเรื่องจะมาปรึกษาพ่อนิดหน่อยนะครับก็เลยเข้ามาเร็วหน่อย
อ้าวได้ ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ พอดีนึกขึ้นได้ค่ะว่ามีขยะที่ชั้นสองต้องเอาไปทิ้ง เดี๋ยวอีกสักพักนึงเราสองคนจะกลับมาช่วยแยกหนังสือให้นะคะ คุณนกก็เลือกแล้วก็กองไว้บนเก้าอี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ขอบใจแม่จิตกับจ้อยมากนะ ไว้ว่างเมื่อไหร่ก็มาทำต่อแล้วกัน
ค่ะ
นะ
ไปจ้อย
ว่าไง เรื่องนี้เราเคยคุยกันแล้วไงลูก พ่ออยากอยู่แบบนี้แหละ มันอิสระดี
ผมเข้าใจพ่อนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยเขามืออาชีพมาก มีโปรแกรมดูแลสุขภาพครบถ้วน แถมยังมีกิจกรรมให้ทำตั้งมากมาย พ่อจะได้ไม่เหงาไงครับ จะได้มีเพื่อนด้วย
นัดพูดแบบนี้หมายความว่าจะไม่มาเยี่ยมพ่ออีกแล้วนะ
โถพ่อ ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็แค่เป็นห่วงพ่อนะครับ แล้วอีกอย่างบางอาทิตย์ผมก็ยุ่งมาก นี่แต่ถ้าพ่อได้ไปเห็นสถานที่จริงนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าพ่อจะลืมที่นี่ไปเลย ที่นู่นเนี่ยเขาติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่ก็กว้างขวาง ร่มรื่น อีกอย่างเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อผู้สูงวัยโดยเฉพาะอีกด้วย
พ่อเชื่อ เชื่อว่านัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้พ่อ แต่ก็ที่นี่ก็มีบางอย่าง ที่สถานรับเลี้ยงคนแก่ ไม่มีนะลูก
อะไรอะครับ
นัดเห็นแม่บ้านกับลูกชายที่มาช่วยพ่อเมื่อกี้ไหม เขาเป็นคนในชุมชนนี้ เขามีความจริงใจต่อพ่อมาก บางวันพ่อก็ไปเดินเที่ยวเล่นในชุมชน บางครั้งก็ไปเป็นวิทยากรเล็กๆน้อยๆให้แก่ศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียน พ่อเนี่ยนะ รู้สึกว่ามีประโยชน์ต่อชุมชนมาก และทุกคนในชุมชนก็ยอมรับพ่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน พ่อไม่เหงาหรอกนะ
นี่พ่อรู้ไหมครับว่าพ่อเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ผมเห็นพ่อมีความสุขมากขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย ผมก็ดีใจครับ
ครูคะ แล้วไม่ต้องรอขิงแล้วไหมคะ นี่ก็สิบนาทีแล้วขิงยังไม่มาเลยค่ะ
อืม ขิงไม่เคยเหลวไหลแบบนี้นี่นา
ตอนนี้เขาดังใหญ่แล้วค่ะ แก๊งนักสืบสายรุ้งกลายเป็นคนดังประจำโรงเรียนไปแล้ว ใช่เลยเล่นตัวไง
อะไรกันเนี่ยทำไมถึงมาสายแบบนี้ล่ะขิง แล้วนี่อะไร มาอะไรกันเยอะแยะ
ขอโทษที่มาสายค่ะ พอดีหนูปรึกษากับแก๊งนักสืบสายรุ้งเรื่องสำคัญ แล้วก็มีเรื่องจะมาบอกคุณครูในวันนี้ค่ะ
เรื่องอะไรอะจ๊ะ
นั่นสิ เรื่องอะไร อย่าบอกนะว่าจะไม่เต้นกับพวกเราแล้ว ทั้งใช่และไม่ใช่ค่ะ ครูนิสาคะ หนูคิดว่ากิจกรรมที่จะเข้าประกวดเพื่อชิงเงินรางวัล ถ้าชนะขึ้นมา หนูอยากส่งต่อเงินรางวัลให้กับชุมชนเทพาลัยค่ะ ตอนนี้โรงเรียนให้ชาวชุมชนที่ทำงานฝีมือมาใช้พื้นที่ของโรงเรียนได้แล้ว แต่พวกนานาป้าป้าเขายังไม่มีเงินทุนกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ทางชุมชนของเรามีงานฝีมือหลายอย่างเลยนะคะผอ.เปิดโอกาสให้พวกเราใช้พื้นที่ของโรงเรียน ทางชุมชนอิสลามของเราก็อยากจะมาร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราขาดเงินอยู่
จะได้ไงล่ะ เงินรางวัลก็ต้องเป็นของพวกเราสิ จะให้คนอื่นได้ยังไง
ไม่ต้องกังวลนะมะนาว นี่ไงเราถึงบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับทุกคน คุณครูนิสาคะ ถ้าแก๊งพิงพิงไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้ หนูขอแยกตัวไปทำกิจกรรมการประกวดกับแก๊งนักสืบสายรุ้งค่ะ
อืมครูคิดว่าอย่าเพิ่งแยกตัวออกไปเลยนะ เพราะตอนนี้คุณธนินก็ได้บอกครูว่าอยากจะสนับสนุนชุมชนเหมือนกัน เอาอย่างนี้ไหม พวกเราทุกคนมาร่วมทำกิจกรรมทั้งหมดนี่แหละ
แต่ครูคะ คอนเซปต์ของเราคือแก๊งสาวสวย แล้วนี่แต่ละคน
ไม่ต้องห่วงเลยนะเอิงเอยเพราะกิจกรรมที่เราคิดกันขึ้นมา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตา
แต่ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์
แล้วใช้สมองนิดนึง
ทำไม จะให้แข่งคณิตคิดเร็วงั้นเหรอ
กิจกรรมอะไรเหรอจ๊ะ ลองเล่าให้ครูฟังหน่อยสิ
ป้าครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้บนเวทีเขาทำเริ่มกิจกรรมไปหรือยังครับ พอดีว่าผมมาถึงช้าหน่อย
อุ้ยก็ถือว่ายังทันนะคุณนักข่าว เนี่ยคุณธานีแกกำลังเตรียมที่จะขึ้นไปเปิดงานแล้วเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าวันนี้งานใหญ่มาก แล้วก็จะมีโชว์จากน้องๆหลายโชว์เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนไม่เคยมีงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
ขอเรียนเชิญคุณธานีเจ้าของโครงการคอนโดเฮเว่น มากล่าวเปิดงานด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวชุมชนเทพาลัย เข้าสู่งานเปิดตัวโครงการ Finding Joy Community ชุมชนที่มีหัวใจในครั้งนี้ด้วยครับ โครงการนี้นะครับ เกิดขึ้นมาจากการร่วมมือร่วมใจกันระหว่างคอนโดเฮเว่นชุมชนเทพาลัย และก็โรงเรียนกรุงเทพาลัยครับ ขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้จะเป็นการประกวดเพื่อชิงรางวัลกัน แต่ผมได้ขออนุญาตเปลี่ยน เป็นการแสดงโชว์ชุดพิเศษนะครับที่เป็นการร่วมมือกันระหว่าง เยาวชนกับชาวชุมชนเทพาลัย เพราะฉะนั้นเงินรางวัลทั้งหมดนะครับผมขออนุญาต มอบให้กับโครงการ ชุมชนที่มีหัวใจเป็นจำนวน หนึ่งแสน บาทครับ
โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านศึกษาจังหวัดและป้าหวิน ร่วมกันรับมอบเงินสนับสนุนที่จะพัฒนาชุมชนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมก้า ลูกหลานชุมชนเทพาลัยนะครับ วันนี้มาทำหน้าที่ เป็นผู้ดำเนินรายการในการแสดงชุด ตัวเล็กต้องรอด จากทีมจอยของโรงเรียนกรุงเทพาลัย ร่วมกับพี่น้องชุมชนเทพาลัย เพื่อแสดงให้เห็นว่า เราคือนักสู้ เด็กๆทุกคนสามารถเอาตัวรอด จากการถูกทำร้าย หรือลักพาตัวได้ ไม่ใช่เด็กทุกคนที่โชคดีและถูกช่วยออกมาได้ เหมือนกับจ้อยเพื่อนของเรา พวกเราหวังว่าการแสดงนี้จะช่วยให้เด็กๆทุกคนปลอดภัย และหวังว่าผู้ใหญ่จะช่วยป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
อยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที Now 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 มูเตลู อูอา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 มูเตลูอูอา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 มูเตลู
โอ้โห เต้นเก่งนะเนี่ย จะเดบิวต์เมื่อไหร่อ่ะ นี่นี่นี่พอดีนะน้ามีบัตรคอนเสิร์ตของไอดอล T-Pop ชื่อดัง แต่น้าเนี่ยไม่มีเวลาไปดู น้องๆสนใจไหมน้าให้
เดี๋ยวก่อนจำที่แม่สอนได้ไหม อย่ารับของจากคนแปลกหน้า
แต่เขาแต่งตัวดี ดูยิ้มแย้ม ไม่น่าจะเป็นอันตรายนะ
เอางี้ ทำตามคาถาถอยสามก้าวเราต้องรอด ถ้าเราถอยแล้วเขายังตามเราต้องรีบวิ่งหนี โอเคไหม เอา หนึ่ง สอง สาม วิ่ง
โถ่เว้ย
และนี่คือถอยสามก้าวเราต้องรอด ซึ่งเป็นการแสดงชุดแรกนะครับ เทคนิคนี้จะช่วยให้เด็กๆรักษาระยะห่างจากคนร้าย เพื่อให้หนีเอาตัวรอดได้ ขอเสียงปรบมือให้นักแสดงด้วยนะครับ ลำดับต่อไปพบกับการแสดงชุดตะโกนกระโจนวิ่งชิงต่อสู้ได้เลยครับ
ผอ.เดียวเนี่ยพัฒนาชุมชนได้ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
อืมใช่ แล้วเดี๋ยวนี้นะ แก๊งพิงพิงก็หยุดบูลลี่พวกเราด้วย เย้ ตะโกนกระโจนวิ่ง ชิงต่อสู้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูถูกจับตัว อ้าวหนูไม่รู้จักพี่คนนี้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย วิ่งหนีเลยรีบเข้ามา
โอ้ยไม่สำเร็จสักที
พี่เต้แสดงได้สมจริงมากนะครับ เทคนิคนี้มีประโยชน์มากๆ หากถูกจับตัวต้องตะโกนให้เสียงดัง หรือเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ ถ้าหลุดออกมาได้แล้วต้องรีบวิ่งหนีให้เร็วที่สุด แต่ถ้าถูกจับตัวอีกครั้งต้องสู้นะครับ อาจจะกัดให้เต็มแรงแล้วรีบวิ่งหนีเหมือนที่อาสมาทำก็ได้ เอาล่ะครับ มาพบกับการแสดงชุดรู้จักแต่ไม่รู้ใจปิดท้ายรายการขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอ้โหจ้อยขยันเหมือนเดิมเลยเนี่ยวันนี้มาคนเดียวเหรอ
สวัสดีครับน้าเปียก แม่เพิ่งออกไปจากตลาด ว่าแต่ น้ามีธุระอะไรกับแม่เหรอครับ
อ๋อ ไม่มีหรอก น้าแค่อยากให้จ้อยช่วยนะ ของมันหนักน้ายกไม่ไหวน้าโทรบอกแม่แล้วไป
ได้ครับ แต่ ผมอาจจะแรงน้อย ช่วยยกไม่ไหวหรอก ผมขอเรียกเพื่อนนะครับ บอสอ้นเก่งมาช่วยน้าเปียกยกของขึ้นรถหน่อยเร็ว
จะเรียกทำไมมานี่เลยมา
เอ้ยเอ้ยไป
เฮ้ย
ออกมาออกมา
อะไร
อย่าทำอะไรเพื่อนผมผ่านผมไปก่อน
ทราบเด็กตัวเล็กอย่างนี้ต้องโดนพวกเราลุย
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยยอมแล้วยอมแล้วโอ้ย
คราวหลังอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะ ไม่งั้นโดนแน่
โอ้ย
เข้าใจปะ
โอ้ย
คุณตำรวจคุณตำรวจนี่แหละครับน้าเปียกเป็นคนไม่ดี
ลุก โถ เว้ยจับไม่ได้สักคน
จบลงไปแล้วกับการแสดงชุดสุดท้าย อย่างที่เห็นเลย คนที่เรารู้จักอาจเป็นคนที่เราไม่รู้ใจก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นสัญญาณอันตราย ต้องรีบขอความช่วยเหลือทันทีนะครับ ขอเชิญนักแสดงทุกคนขึ้นบนเวทีอีกครั้งนะครับ
โลกนี้สร้างสรรค์มนุษย์ทุกคนมาหลากหลาย ต่างก็ได้อาศัยเกื้อกูลพึ่งพา เราก็เป็นเหมือนสายรุ้งงามข้ามขอบฟ้า สวยเพราะมีความหลากสีสัน
เทอมสุดท้ายของการเป็นนักเรียนป หก ของพวกเรา มีเรื่องราวเกิดขึ้นได้มากมายจริงๆเลยนะคะ แต่สุดท้ายพวกเราก็ผ่านพ้นปัญหาต่างๆมาได้ บอส ค่อยๆหายเศร้าจากเรื่องคุณตา และไม่เป็นหัวโจกคอยแกล้งจ้อยอีกแล้ว แล้วรู้อะไรไหมคะ จ้อยก็ยังสวมชุดนักเรียนตัวใหญ่เหมือนเดิม แต่เขาก็ลบ แล้วก็ลุกได้ไวเสมอเลยนะ
แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง
แก๊งพิงพิงและขิงช่วยกันตั้งชมรมเต้นรับสมาชิกโดยไม่แบ่งแยกว่าใครจะหุ่นดีหรือว่าหน้าตาสวย
สายรุ้งถักทอเลื่อม
ผอ.เดลนำเงินจากการแสดงที่คอนโดเฮเว่นนำมาปรับปรุงและพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ และหวังว่าจะมีกำไรพอที่จะจ่ายเป็นค่าเช่าให้คุณธานีในปีหน้า หนูเกือบลืมเล่าเรื่องของตัวเองเลยค่ะ รูปนี้เป็นรูปที่หนูตั้งใจวาดมากๆเลยค่ะ กะไว้ว่าจะเป็นความทรงจำของแก๊งนักสืบสายรุ้ง ถึงแม้ว่าเราจะแยกย้ายกันไปเรียนต่อ แต่เราก็จะจดจำเรื่องราวดีๆ ไว้ในหัวใจ และจดจำไว้เสมอค่ะ ว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือความเป็นเพื่อน ที่ทุกคนมอบให้กัน
แปลกไหมเราทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกัน ต่างผิวพรรณรูปร่างหน้าตา เกลียดชอบใครมุมมองต่างกันเป็นธรรมดา คิดและทำต่างกันไป จะเก่งหรือดีมั่งมียากจนไม่สำคัญ อยู่ร่วมกันก็ต้องเปิดใจ มีปัญหาก็ต้องปรึกษากันไป ใช้หัวใจเรานำทาง ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่าง ล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายหลากสีพรางพรายอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ